ถึงเราจะเลิกกันไปแล้วอ่ะ กูก็ยังเป็นห่วงมึงเสมอนะ แต่ก็จะไม่ล้ำเส้น ไม่ละลาน ยินดีเสมอ กับคนคุย
เก่งแต่ให้กำลังใจคนอื่น จนลืมไปว่า ตัวเองก็ต้องการเหมือนกัน
ไม่ว่าความสัมพันธ์ของเราสองคน จะจบลงยังไงอะ เราอยากให้แกรู้ไว้นะว่า เราตั้งใจรักแกมาโดยตลอดอะ